ครับวันนี้นะครับเตรียมตัวออกเดินทางอีกแล้วภาคเหนือนะครับคันนี้นะครับเป็นรถตัดหญ้านั่งขับมือโยกเหมือนกันนะครับรุ่นใบตัดจานคอปเตอร์80 เซนเครื่องยนต์4จังหวะสตาร์ทกุญแจนะครับ ตัวนี้13แรงนะครับ 57,800 บาทนะครับตัวนี้ มุ่งหน้าลำพูนนะครับสวนลำไยลำพูนครับ ตัวต่อไปนะครับตามมาดูเลยครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นจานคอปเตอร์86แรงนะครับตัวนี้อยู่ที่ 68,800 บาทนะครับคันนี้ แต่เป็น16แรงนะครับแล้วมือหมุนขึ้นลงเหมือนกันครับ ตัดง่ายตัดเรียบดินเลยครับมือโยก ทั้งคู่ครับตอนนี้เรามี roll bar เสริมให้ ป้องกันการโยกนะครับ
โอ้จะดอกสะแบงพอถึงปลายแรงก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่หอยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดน โอ้ฮะโอ ละนอ พินยังโกตีตองยังโกตีตองยังโกตีตอง เฮายังเฮายังดงเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุง